สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วิชานี้คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์สำหรับป .หนึ่ง นั้นครูแป้งเป็นคนสอนนะคะ ชื่อครูณภัสสรปริชาติวัฒน์ เรามาดูหน้าตากันหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณหน้าคุณตากันบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะคะ ตอนนี้เรามาตั้งใจเรียนกันดีกว่า โอเค พร้อมนะ อ้าว ไปกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรียนรู้วิทยาศาสตร์ เอ พี่คนนี้ก็ทำอะไรอยู่นะ มีใครรู้ไหมคะว่าพี่คนนี้เขาทำอะไรอยู่ ใช่แล้ว เขากำลังเขียนหนังสือ เขากำลังตั้งใจ การเรียนวิทยาศาสตร์นั้นก็มีวิธีการให้เราศึกษา โดยเริ่มจากการตั้งคำถาม นักเรียนต้องสงสัยก่อน แล้วก็คาดคะเนหาคำตอบ และรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผล อันนี้คือวิธีการเรียนวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง ในอนาคตนักเรียนจะทำได้หมดทุกข้อเลย แต่ตอนนี้ครูแป้งอยากให้นักเรียนตั้งใจ สงสัยอะไรตั้งคำถาม สงสัยตรงไหน เอ๊ะ ทำไม เกิดอะไรขึ้น อันนี้ล่ะค่ะ คือข้อที่หนึ่งสำหรับนักวิทยาศาสตร์ โอเค เรามาดูคำยากกันหน่อยดีกว่า คำยากของนักเรียนเนี้ยจะอยู่ในแบบฝึกหัด เจอไหมคะ เจอไหมเอ่ย แบบฝึกหัดเล่มสีขาว โอเค คำยากคำที่หนึ่ง ของหน่วยที่หนึ่ง คือคำว่า วิทยาศาสตร์ คำแรกก็ยากแล้วค่ะครูแป้ง วิทยาศาสตร์ อ่านออกเสียงตามนะ วิทยาศาสตร์ คำที่สอง กระบวนการ กระบวนการ อันนี้ชี้ตามลูก คำที่สาม ทักษะ ทักษะ ครั้งแรกอ่านไม่ออกไม่เป็นไรลูก เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องเน้นฝึกฝนทำเป็นประจำ อันที่สี่ คำถาม คำถาม ถ้ายังอ่านไม่ได้พูดตามนะคะ คำที่ห้า สังเกต สังเกต คำที่หก รวบรวม รวบรวม คำที่เจ็ด วิเคราะห์ วิเคราะห์ คำที่แปด คาดคะเน คาดคะเน คำที่เก้า สรุปผล สรุปผล คำที่สิบ การพยากรณ์ การพยากรณ์ ตอนนี้อ่านไม่ได้ไม่เป็นไรลูกออกเสียงตามได้ค่ะ คำที่สิบเอ็ด รับผิดชอบ รับผิดชอบ สิบสอง ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ สิบสาม เหตุผล เหตุผล สิบสี่ บุคคล บุคคล สิบห้า ลักษณะ ลักษณะ สิบหก สนใจ สนใจ สิบเจ็ด ใฝ่รู้ ใฝ่รู้ สิบแปด ละเอียด ละเอียด สิบเก้า รอบคอบ รอบคอบ ยี่สิบ ข้อมูล ข้อมูล มันอาจจะยากไปนะลูกสำหรับป หนึ่ง แต่คำทั้งหมดนี้อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ของป หนึ่ง ทั้งหมดเลย เราจำเป็นที่ต้องอ่านให้ได้ทุกตัว แต่วันแรกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะฝึกต่อไปเรื่อยๆ โอเค ใครมีใบงาน เตรียมพร้อมเนาะ เดี๋ยวเราจะอธิบายเนื้อหาก่อนแล้วเราจะพูดถึงใบงาน โอเค คำยากเรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันลูก หน่วยที่สองคือเรื่องตัวเรา สัตว์ และพืชรอบตัว อันดับที่หนึ่ง อวัยวะภายนอกร่างกาย อวัยวะภายนอกร่างกาย ทั้งหมดนี้ที่เราเห็นคือร่างกายของเรา อันดับแรก ตา อ่านออกเสียงตามลูก ตา ตา ต่อไปค่ะ หู หู ต่อไป จมูก จมูก ปาก ปาก มือ มือ ตรงนี้คือมือและแขนนะลูก ต่อไป ขาและเท้า ขาและเท้า โอเค เรามาชี้กันดีกว่า พร้อมไหมคะ อ่า มาชี้ไปพร้อมๆกัน ตา ตา พร้อมกันหรือเปล่าเอ่ย อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตา ตา เก่งมาก หู หู เก่งมากค่ะ จมูก จมูก ต่อด้วย ปาก ปาก แขนและมือ แขนและมือ ต่อไป ขาและเท้า ขาและเท้า ชี้กันถูกไหมเอ่ย เก่งมาก โอเค ไปต่อนะ เรามาดูหน้าที่กันดีกว่า ตา เอาไว้มองสิ่งต่างๆ หู เอาไว้ใช้ฟังสิ่งต่างๆ จมูก เอาไว้หายใจและดมกลิ่น ปากเอาไว้ใช้พูดและกินอาหาร แขนและมือเอาไว้ใช้หยิบจับสิ่งต่างๆ ขาและเท้าใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว ทันไหม อ่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ โอเค ไปพร้อมๆกัน ตาเอาไว้ดู หูเอาไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่น ปากเอาไว้พูดหรือกินอาหาร มือและแขนเอาไว้หยิบจับ เท้าและขาเอาไว้เคลื่อนไหว ทันไหมคะ โอเค ไปต่อเลยนะ อวัยวะข้างใน เมื่อกี้นี้คือข้างนอก ตอนนี้เราจะเข้าไปดูในตัวเราแล้ว ในตัวเรามีอะไรบ้าง หนึ่ง อยู่ข้างบนหัวเลยค่ะ หรือเราเรียกว่าศีรษะ เราเรียกว่าสมอง สอง อยู่กลางหน้าอกเราเลย เราเรียกว่าหัวใจเยื้องไปทางซ้ายนิดนึง ต่อไป ปอด กระเพาะอาหารและลำไส้ อันนี้คืออวัยวะภายใน จำได้หรือเปล่า ข้างนอกมีอะไรบ้างนะ แล้วข้างในมีอะไรบ้างนะ ไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดอยู่ในเล่มสีขาวที่แจกให้ไป โอเค เราจะเปิดข้ามหน้าแรกๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำพร้อมกันที่โรงเรียน ส่วนอันนี้หน่วยที่สองตัวเรา เปิดเจอหรือยังเอ่ย โอเค ครูแป้งค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องในการเขียนชื่อ ใบงานทุกใบของครูแป้งจะต้องเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ของตัวเองให้ได้ ทำไมจะต้องเขียนทุกใบเลยล่ะคะ ที่ต้องเขียนทุกใบเพราะว่าเป็นการฝึกฝนลายมือและการเขียนหนังสือของเรา ครูแป้งเริ่มก่อนเลย ใบแรก นักเรียนต้องเขียนชื่อตัวเองนะลูก ไม่ใช่เขียนชื่อครูแป้งนะคะ ครูแป้งจะเขียนแล้วนะ ชื่อตัวเองนะคะ พร้อมนะ โอเค เขียนเลย ใครที่ได้แล้วเขียนเลย ดินสออยู่ไหน หยิบขึ้นมาเลย ครูขาวันนี้ยังเขียนไม่สวยเลยค่ะ ไม่เป็นไร เขียนไม่สวยก็ไม่เป็นไร เพราะใบงานเรามีให้ทำทุกวันเลย เขียนชื่อนามสกุลตัวเองนะ ใครใส่ชื่อนามสกุลครูแป้งมา ครูแป้งเป็นคนได้คะแนนนะลูก โอ้ วันนี้วันแรกลายมือไม่สวยเลยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเอาใหม่ตั้งใจใหม่ ครูแป้งเลขที่สามสิบ ใส่ของตัวเองนะ อันนี้ของครูแป้งนะ เขียนเสร็จยังเอ่ย เอาครูแป้งรอ ติ๊กตอก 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 โอเค เขียนเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่า เรื่องนี้คืออวัยวะภายนอก ยังจำได้อยู่หรือเปล่า อวัยวะภายนอก เอ๊ะ แต่ที่เราคุยกันมีแค่ ตา หู จมูก ปาก มือ เท้า แต่ทำไมมีให้เยอะจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรลูก เรามีตัวเลือกให้ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวพาอ่านก่อนนะ อ่านพร้อมกันค่ะ นิ้ว นิ้ว สองครั้งนะคะ นิ้ว นิ้ว ต่อไป ตา ตา ออกเสียงสองครั้งลูก หู หู ปาก ปาก แขน แขน ศีรษะ ศีรษะ ศีรษะก็คือหัวของเรานั่นแหละค่ะ ต่อไป ขา ขา เท้า เท้า จมูก จมูก มือ มือ เลือกได้หรือยังเอ่ย ถ้าเลือกแล้วเรามาใส่กันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เราเห็นอวัยวะภายนอก เลือกเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้เก่งจังเลย คือตา เราก็เขียนใส่ลงไปในช่องตาลูก ตอ อา ตา เก่งจังเลย ต่อไปเป็นคำว่า อันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้หายใจคืออะไรเอ่ย จมูก จ จมูก วันนี้เขียนไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้หนูตั้งใจและฝึกฝน เออ เอาคำว่า อ่า อันนี้ดีกว่า กระโดดมาฝั่งนี้บ้าง อันนี้คืออะไร หัว เอ๊ะ แต่ข้างล่างนี้ไม่มีคำว่าหัวให้เลือกนะ มีแต่คำว่า ศีรษะ โอเค เราก็เอาคำไปเขียนข้างบนเลยค่ะ คำว่า สี ษะ ว้าว เก่งมาก ต่อไปคือคำว่า อันนี้คืออะไรเนี่ยที่อยู่ข้างหัวเรา เอาไว้ช่วยฟังคือ เก่งมากเลยค่ะ คือหูนั่นเอง ต่อไปสิ่งที่นักเรียนเอาไว้ใช้พูดหรือรับประทานอาหารเราเรียกว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่า เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร เก่งมากลูกเรียกว่า ปาก เอาเขียนไปพร้อมๆกัน ปอ อา กอ ปาก เก่งจังเลย ที่เหลือทำเองได้ไหมลูก ที่เหลือทำเองได้ไหมคะ ครูแป้งช่วยทำไปครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าอัน หนูก็ทำห้าอันที่เหลือเองโดยเลือกตัวเลือกจากข้างล่างนี้ลงไปใส่ ยากไหมคะ โอเค งั้นไปต่อเนาะ เราโตแล้ว มีเวลาเยอะแยะ เราทำอีกหนึ่งใบ เราทำอีกหนึ่งใบ โอเค ในระหว่างที่เราเห็นใบงาน เรารู้ทันทีว่าใบงานครูแป้งนั้นจะต้องเขียนชื่อ ใช่แล้ว อ่ามาเขียนชื่อกัน ครั้งนี้จะตั้งใจกว่าครั้งที่แล้วเลยค่ะ เพราะครั้งที่แล้วลายมือไม่สวย ครั้งนี้เอาใหม่ โอเค ครูแป้งเขียนแล้วนะ พยายามให้อยู่ที่เส้นลูก ครูแป้งกำลังพยายามอยู่ เด็กๆก็ต้องพยายามไปด้วยกัน ตั้งใจ เขียน ไม่ต้องรีบ ชื่อเรา นามสกุลเรา เขียนให้สวยค่ะ ทุกคนจะได้รู้ว่าอันนี้คืองานของเรา เขียนชื่อนามสกุลตัวเองนะ ไม่ใช่ลอกตามครูแป้งนะลูก ครูแป้งเลขที่สามสิบ เขียนเสร็จยัง อ้าว อันนี้ครูแป้งว่าง่าย เด็กๆทำได้อยู่แล้วสบายมาก พร้อมไหมคะ อ้าวมาดู อันแรกเป็นรูปของอะไรลูก ใช่แล้ว อ่า เป็นรูปของจมูก อันที่สองเป็นรูปของตา อันที่สามเป็นรูปของมือหรือแขน อันที่สี่เป็นหู เก่งจังเลย อันที่ห้าคือปาก และอันสุดท้ายคือเท้า เขาสั่งให้หนูโยงเส้น ว่ารูปภาพพวกนี้ทำหน้าที่อะไร เอาไว้ทำอะไร อ่ะ ครูแป้งพาอ่านก่อนหนึ่งรอบ มองดูสิ่งต่างๆ คืออะไรนะ ฟังเสียงต่างๆ คืออะไรนะ หายใจและดมกลิ่น คืออะไร ยืนเดินและวิ่ง หยิบจับสิ่งต่างๆและพูดและกินอาหาร เนี่ยบางคนนะครูแป้งอ่านให้ฟังรอบเดียวตอบได้เลย แต่คนไหนไม่ทันเราไปทำพร้อมกันมา มองดูสิ่งต่างๆเราใช้อะไรมองลูกยังจำกันได้อยู่ไหมเราใช้อะไรมองเอ่ย เอเอ เราใช้อะไรมองนะ ใช่แล้วเราใช้ตามองเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นเลยค่ะ อูดตายแล้วครูแป้งไม่มีไม้บรรทัดมันเลยยึกยือแบบนั้น เด็กๆมีไม้บรรทัดใช่ไหมคะเราใช้ไม้บรรทัดคู่กับดินสอและมันก็จะลากเป็นเส้นตรงนะลูก ต่อไป ฟังเสียงต่างๆใช้อะไรฟังเสียงอ่ะ ใช้จมูกฟังเสียงไหม โอ้ยครูแป้งมั่วแล้วใช้อะไรลูก โอ้โหเก่งมากเลยค่ะเราใช้หูในการฟังเสียงหนูก็ลากมาเลย ฟังเสียงต่างๆไม้บรรทัดครูแป้งไปไหนเนี่ย ก็จะยึกยือหน่อย ต่อไปหายใจและดมกลิ่น ดมกลิ่นเราใช้ปากไหม เราใช้แขนไหมเราใช้มือไหมไม่ใช่เราใช้ จมูกหนูก็ลากมาเลยค่ะ อืด เรียบร้อย ที่เหลือทำเองได้ไหม ถ้าอ่านไม่ได้กลับมาฟังวิดีโอนะคะ จะได้ลากเส้นถูกเนาะ อันนี้ก็มีหกเหมือนกันครูแป้งก็ทำไปให้สาม ทำพร้อมๆกันไปแล้วสามทีนี้ก็น่าจะทำเองได้ ส่วนอันนี้ก็เขียนไว้ให้ห้าที่เหลือก็น่าจะทำเองได้โดยเอาคำข้างล่างมาเติม วันนี้มีใบงานให้ทำสองใบ แล้วก็ ทำแบบฝึกหัด สองสองใบนะคะ ส่วน คำยากฝึกอ่านบ่อยๆลูกอ่านไม่ได้กลับมาดูวิดีโอ โอเค ยากไหมคะสำหรับวันนี้ ไม่ยากเนาะอันไหนที่ยังทำไม่ได้ก็เปิดกลับมาดูวิดีโอได้ซ้ำๆได้ โอเค หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนครั้งนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ